ก็ไม่นึกว่ามันจะโดดมาจริงนะ ใจง่าย
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่ Behemoth นะทุกคนใน HoNReborn นะก็ skin ใหม่นะ ออกยากเหมือนกันตัวนี้ ยากก็พอพีเดแหละหรือว่าพีเดจะยากสุดแล้วมั้ง ทีมเดียวกันเลยน้ำแข็ง
ชอบจังวะมาดีมาดีดิมาดีดิ ไม่ไม่โมโหจัดเดินมา
โมโหโมโห
เดินมาปั่นใส่เลย เอาดิ กูกล้าเทสู้กูมีต้นไม้หกต้นอ่ะ
Witch Slayer is missing from the Legion bot jungle.
จะสามแล้วจะสามแล้วตันแรงๆหน่อยอ่ะเทสนะเทสสักหน่อย วิ่งไม่ทันมันมีรองเท้า
Behemoth killed.
เรียบ
Swiftblade.
ซื้อรองเท้ากัน skill ก็ธีมเดิมเลยแล้วน้ำแข็ง
Vindicator killed. Scout.
โคตรรังแกเขาเลยอะ
ตอดตอดไว้ก่อน
กินข้าวกัน ยังไม่ได้กินก็ยังเออ
Elonia is missing from the Legion mid lane.
ตัวไหล เฉย
Vindicator Predator
อะไร
กลางหาย
is missing from the Legion top lane.
อะกลางหายเห รอ แล้วมันหายจากไป เลนไหนวะน่ะ
Witch Slayer is missing from the Legion bot lane.
ไม่จะไปบนอ่ะกลางหาย นนนกูไม่อยู่นะ
เออ กูน่าจะไม่ตายละ
เอ้ยนนกูบักว่ะ
ปักอะไรอ่ะ
บักกูใช้ไม่ได้
อ่ะ
กูพูดจริงเนี่ย
เมาส์คลิก
ไม่ไม่มันสีมันเป็นสีสีนี่เว้ย มันมันเหมือนมานามันหมดอ่ะ กูใช้ไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเงินกูไม่มีนะเงินกูเป็นร้อยเลยใช้ไม่ได้
<laughs> มีเกมดี
เนี่ยกูพูดจริง
ไงครับใช้ไม่ได้อะ
Voodoo Jester killed. Vindicator. Witch Slayer is missing from the
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกู
ถ้าแบบกด
ออกก่อนนะกูออก
Legion bot lane.
กด อี เอสซีออกเข้าใหม่อะไรเงี้ยมันได้ป่าวะ
เข้าเกมใหม่ก่อน เออเดี๋ยวกูลองดูก่อน เออออกเข้าใหม่แก้ได้ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
แม่งเอ้ย กูฮับไม่ได้ เกมบ้าอะไรเนี่ย <laughs> มันไม่ให้กูฮับ
เกมดีเกมดีเกมดีเว้ย
กูกูว่าทำไมเงินก็พอด้วยวะเงินเป็นร้อยแต่กูฮับไม่ได้ กูเหวอเลย เกมแม่งเล่นกูละ
กูเพิ่งตันไปไม่มีตัน
อุ้ย เดี๋ยวรัด
เฮ้ยเฮียมืดก่อนอ่ะไม่รู้โดนป่ะอ๋อไม่โดนแล้ว
ไม่โดน
กดตันแล้วมันฟอกพอดี
Elonia, Vindicator is missing from the top river. Predator is missing from the Legion top lane. Witch Slayer is missing from the Legion bot jungle. Vindicator is missing from the Legion top lane.
มิเลหาย ไอบีเฮล่างนี้มันกล่องไหนวะกล่อง
Vindicator is missing from the Legion top
ขวา สุด
กล่องอีพิก
lane.
อ่ากล่องท้องอ่ะ
อุ้ย
มันดึงคลิปนี่
ไม่กล้าเนาะไอ้ บิ๊กสเลกับเนี่ย
เฮ้ยลูเนียมานะ
ไปช่วยกลางนะ
Vindicator killed.
เออ
Elonia.
โอเคมาแทงกลางชั่วคราว
Bubbles activated. Double damage.
มีนกนะมีนกนะระวัง นะ
Witch Slayer is missing from the Legion bot jungle.
มันเห็น
Swiftblade is missing from the Hellborn bot lane. Killed. Swift.
เอาไปเลยต่อ skill แล้วกูใส่เลย
ตัว ตัวระเบิดไปเลย เป็นกูก็ไม่นึกว่าจะตายเลยเว้ย
เออกูแต่กูกล่าวว่าให้มันเจ็บก่อนไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่เคาะต่อมันปั่นต่อ
ไอ้เหี้ยตัวไม่ไหลไป แม่งไม่ไม่ไม่ตายไปเลย
Bubbles killed.
สวยสวยสวย
Elonia.
วิเลวิ่งเท่านั้น
Predator is missing from the Legion top lane. Witch Slayer is missing from the Legion bot jungle.
บายแล้วอ่ะ
Vindicator is missing from the Hellborn top jungle.
หวานเดียวแม่งโคตรคุ้มเลยวะ แก้ได้สองต้น
เออแค่สองต้นแล้ว
มันก็ไม่ยอมแก้หวานกูก่อนด้วย
Bubbles bottled regeneration.
เดี๋ยวนะควรมันจะบวกอ่ะ
มีวาร์ปอยู่เหมือนกัน
Swiftblade, Witch Slayer is missing from the Hellborn bot lane.
เดี๋ยวเช็ค เช็คดูก่อน โอเคเดี๋ยวกูมา
Witch Slayer spotted in the Legion mid lane.
มันอยู่กลางสอง
Vindicator is missing from the Legion top lane. Vindicator is missing from the Hellborn top jungle. Bubbles activate regeneration. Voodoo Jester killed
Piece of cake.
พี่สเค
Vindicator.
เอ้ยแย่แล้วรอบนี้กูน่าจะแตก
Bubbles killed Elonia.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูเห็นลักซดี้มันยืนเต้นกูอันติแม่งเลย
Scout killed Predator.
ไหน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 มันเดินหนีไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ทันไม่ออก
Killed Behemoth.
เกือบแลกวิทย์ได้ทีเดียว ไม่ได้ตันนะ โดนสวิปสับสวิปสับแล้วมันติดสตัน ฮิตแรก ไอ้ฝาส้มจะมี
ฮะหวานส้มตรงไหน
ไม่หมายถึงว่าให้ซื้อมาอันหนึ่งกำลังจะมี
ตรงไหนนะ
กูบอกว่าไม่มีแค่ให้เราให้มึง ซื้อมาปักให้กูอะ
Your tower is taking damage.
นั่นแหละนั่นแหละหมายถึงว่าตรงไหนที่จะให้ปัก
ตรงไหนก็ได้
โอ้เหี้ยปัก
เฮ้ยกลางโดนเดี๋ยวไม่มีวาร์ปอะ
ปักห้าต้องต้องขึ้นไปอีก
Voodoo
เอ้ยอ่าตายตายสวิปตาย
killed Swiftblade.
อะไรวะเนี่ย
มานาไม่พอปั่นเลยมานาไม่พอปั่น
สวิตช์
กูไปเดินบ้างละ ไม่มีบึ้มนะตัวไหนวะนะ
ตัวนี้ตัวกลาง
อ๋อตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เหรอเนี่ย
เออกูคิดว่ามุมนู้นน่ะ
ตายไปแล้ว
Voodoo Jester killed Elonia.
แล้วกูคิดว่าตัวซ้ายสุด สรุปขวาสุด
อืม กูนึกว่าตัวกลางนะทำไมมันเป็นงั้นวะเป็นงั้นไม่ได้
เออทีมคิดว่าตัวกลางกูคิดว่าตัวซ้าย มานามันหมดแล้วนะแล้วกูวิ่งมาบนละ
ไงเป็นงั้นไปได้
เอ้ยได้ปะ โอ้ได้แล้วมั้งนะ โอเค
Voodoo Jester killed Witch Slayer.
โอ้คิวไปหกตัวเองอะโอ้โห
โอ้ยเหี้ยโดนไซเรนก่อนสัตว์
กลับบ้านอยู่นะ
เออ นี่มันไซเรน กลับเลยละ เอ้ย โอเคเรือเนียมันแค่เรียบร้อยแช่กูเลยมีวาด ไม่วาดก็นก
skill skill หนึ่งเวลาปั่นมันไอ้นี่มัน
Behemoth activated.
เห็นหิน
Double damage.
โอ้ยวินดีมา ออนเนิร์ดละกัน
Elonia killed. Behemoth. Your tower is taking damage.
กูไม่รู้มัน วาดหรือมันนก อีกทีนึง สวยสวยเออตีมันเออ
Your tower.
ไอ้ที่บูดูรวยว่ะ
Voodoo Jester killed. Vindicator.
คิดกูรวยจัดเลยนะ เอ้า
Scout killed. Witch Slayer.
<laughs> วิกกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เดินมาตาย
วิ่งมางง
Your tower is taking damage.
เออมันน่าจะ หวาดมันก็นก
เอ้ยนนนนกด skill สองดีนาป้อมเลยก็ได้ เออ ดีทิ้งไปเลย เออ กูเช็ควานก่อน โอเค มีเจนน
เนี่ยเห็นไหม
แม่งดูแม่งปักดิ ปักน่ารักจัด
ไอลูเนียวิ่งอยู่แถวๆนั้นแหละ
เจอกูวานระดับโลก
มันกันเวทว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงใครเนี่ย
Behemoth killed. Vindicator.
โอ้ยหลังเยอะมากเลยว่ะ
Witch Slayer killed.
โอ้
Voodoo Jester.
no stun
Witch Slayer killed. Bubbles.
no stun no stun มันคนไทยวะ
เซิร์ฟ อินเตอร์
Your tower is taking damage.
กูจะเอาไปเยอะไอ้สเกล
เออ
มันกดไม่ได้วะ
I'm on my way.
เอ้ามันไปแจ๊ะคีป
Almost there.
โอ้กูโดนไซเลน
Scout killed. Elonia.
เต้นทำไมวะนะ
ไม่รู้
ล้างใบเหรอ
ไม่มันไม่ล้างเต้นไม่ล้าง
แบบคิดว่าตัวแบบเต้นแล้วล้างใบอย่างงี้ป่ะ
มันไม่ใช่เพล
เฮ้ย ขวานแล้วอ่ะ อ่ะแล้วพี่แกไม่ระเบิดหวานใบแล้วเออ
แล้วไม่
เนี่ยมึงปักไว้ทำไมเนี่ย
What What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย What
ไอ้เหี้ย
กูก็ กูก็หลอไป
ตันก็ไม่มีแล้ว
You've destroyed an enemy tower.
โอ้ยโดนใบ อีก
Elonia killed. Behemoth.
มึงไม่ไปฟาร์มวะเกามึง carry นะเว้ย
มามาไหนก็มากันละ ไหมหมดเนี่ย
ไม่ถึงอะ ตายซูม
ตายแล้ว โอ้ที่นี่อะไรเนี่ย
ใบสองสวย
Voodoo Jester killed.
แจ้มันเออ
Scout killed. Vindicator. You've destroyed an enemy tower.
สวิตมันขวานแล้ว หนีฟาร์มแล้ว ยากว่ะพี่เดีย ไม่มีตัน
Bubbles, bottled, haste.
อย่าวิ่งขวาระวังสวิป อ่าเก้าขวาแล้วให้โอกาสเขาหน่อย
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
รอบนะกูตัดตันตรงนี้ไว้ให้สองตัว
มันมันไม่มีบิง เกียร์หวานตรงนี้ไม่เคยไม่เคยจะโดนแก้เลยถ้าใครไม่หวานไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่ ว่าสูตรเลย
ใครใครมันหวานตรงนี้ช่วยบอกกูทีดิไอ้เหี้ยตอบตัวดิ
ลาไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
มึงมึงไม่เห็นหวานกูบนเหรอเฮ้ย มึงหวานทำไมตรงนั้น กูก็อุตส่าห์หวานข้างบนให้แล้ว ไอ้เหี้ย หยุด ถ้ามันแก้หวานตรงนั้นแก้ได้สองจุดเลยนะอ้าว
หาฟ้าแล้ว
เอาไม่แก้ไม่ได้ด้วยเอาอะไรของมันมาเนี่ย
Almost there.
Voodoo Jester activated.
Heading back.
Illusion. Bubbles activated. Haste.
ได้เหรอวะเดี๋ยวมึงลืมใบอีกนะ เอ้ยใบไปแล้ววะ
Voodoo Jester killed.
สวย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 
Swift Blade.
Back at base.
รอบนี้ไม่ไม่พลาดดี
กูเห็นวิทเลแวบๆ ต้องเอาข้างหลังมัน
Scout killed. Witch Slayer.
เฮียวิกเตอร์กูจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
หลอกง่ายเหมือนเดิมเลยพวกมึง
Killed. Vindicated.
ตาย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 
Killed. Elonia.
โอ้ยเหี้ยกูโดนสับเต็มกราฟเลย
Killed.
โอ้ย
Predator.
อะไรวะ ใครมาวะนะวิกเลยวิกเลยวิกเลย
เออกูตัดไปแล้ว
วิกเลยวิกเลยกูเกิด เออ
ขอทุบอ่ะ
Killed.
กูจะทุบไปให้สักทิ้ง กะทุบให้สักสักป้าบ
โอเคกูมีกระทาฟ้าละ ลองส่งมาให้อีกคนหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกูส่งให้อีกคนหนึ่ง
เออแต่กูกว่าจะอัพอีกนาน
Bubbles bottled. Double damage.
กูทำอย่างอื่นก่อน เผื่อเล่น บี เค บี ด้วยนะ
อยากส่งให้ลามเดี๋ยวยืนไฟนาน กูดีนายหวานทิ้งได้ไหมเนี่ย เหี้ยอย่างลั่นเลยเชี่ยอะไรไม่รู้
I'm on my way.
สวิปหายแยกล่างนะ ไอ้นี่มันยากว่ะ เฮ้ยสวย โอ้ยพีเดคอยป่า
ยาก
Killed.
โอ้ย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 ใบกูอีก
Elonia killed.
โหลดได้ไหมโอเค
Rhapsody.
ไปละกูไม่อยู่กับมึงอะเฮ้ย
Bubbles activated. Double damage.
โอ้เชี่ยละ
ลาก่อน
โอ้
สับแล้วเนี่ย
ใช่ ลงหัวกูหมดเลย
Back at base.
You've destroyed an enemy tower.
อืมได้ปะวะ มันน่าจะบิง อ้าวโดน
Behemoth.
ไม่ทำไมมันตัวมันสูงหายไปงั้นนะ
Slayer. Predator killed.
ถ้าเกาดีนำ
Bubbles.
สวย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 
Predator.
มันติดไปแล้ว
ทีหนึ่งเพื่อน ถึงไหมนะ
Scout
เออ
killed. Swiftblade.
Heading back.
จุดหวานที่ไม่ใครมีรู้นะมันมันหวานได้ อันเก่าป้อมจะตี แต่อันใหม่แม่งป้อมไม่ตีไป
มันขอบขอบพอดีเลย
<laughs> แม่งแม่งอย่างแบบอย่างเบลอจัดอะ แล้วหวานอย่างคุ้มแม่งเห็นยังหลังป้อมแล้ว
วิเลเกิดแล้วนะวิเลเกิดแล้วนะเการะวังนะ
Back at base.
ไอ้เหี้ยกูเกลียดตรงนี้มากเลยมันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> สว่างเกิน โอ้เชี่ยกดผิด
อ่าเรียบร้อยวิทดีวิทไม่เข้า
บิงมันไม่มีบิงนี่เอามีแล้ว
มีแล้ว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 
มันกอดป้อมแล้วว่า โอเค
แค่หวานแล้วเลย <laughs> ปักเสาเลยเออ
Bubbles activated.
อืมมันจะป้อมมันจะตีแตกแล้วไงปักปักไอ้นี่ไปเลย
Regeneration. You've destroyed an enemy tower.
เนี่ยปัก เอาป้อมไปเลย
วิทไม่เข้าจริงวะ แบบจังหวะหน้าเข้าวิทมันก็ไม่เข้า มันกลัวมันแปดตัวแล้วอย่างเงี้ยเหรอ กูไม่เห็นมันนานแล้วนะวิทเนี่ยมันอยู่ไหนวะมันยังอยู่ปะวะ
นู่นนู่นนู่นเพื่อนเราไปเอาของ
เออ
Bubbles
อ้าวเฮียไม่มีตันด้วย
invisibility.
วิทเลยหลังอะ
Witch Slayer killed. Rhapsody.
ไม่ไม่ไม่ต่อปล่อยไปซักผ้าไปไปไป
อ้าวแล้วเขาไม่ตีต่อ
Bubbles activated.
มึงตีไปครึ่งหลอดแล้ว
Invisibility.
อ๋อรอดูดหมูจากกู
ไม่มาเราเพื่อนมันยืนคนเดียวไม่ไหว โอเค
พี่ทำคอนตันนั่นน่ะ ขอสักโบ๊ะ อืม ไม่ตาย
Bubbles killed.
สวยสวยสวย
Your tower is
Piece of cake. Waste of time.
Scout
Too easy.
killed. Witch Slayer. Scout killed. Elena.
อ้าวอ้าวเฮียแล้ว ได้ปะป้อม
You've destroyed an enemy tower.
I'm on my way.
อีกอย่างที่กูยังไม่ชินจริงๆก็ ไอเทมไอ้เหี้ยเลื่อนหาของ
ไม่มีอะเล่นมาสิบปีก็มันเพิ่งมาเปลี่ยนตรงนี้หนักๆนี่แหละ ใครจะชินวะ
Heading back.
เล่นมาเป็นสิบปีไม่เคย
เออ
ไม่เคยจะเปลี่ยนให้มาเปลี่ยนกระทันหันมันใครไม่ชินหรอก
Bubbles activated. Regeneration.
นี่เนี่ยไม่ skill ของไม่เข้าหรือ
มันเล่นอย่างนั้นนะ
เอ้า
สายโดน
กระโดดมาไหมเร็ว โดดมา เช็คหวานให้สเกล
ทำร้านมันทำอะไรวะทำนู
ก็ได้อย่างนั้นนะกันพีเดโดดเข้า กูว่า ให้มันโดดมาเลย
โอ้โดนใบก่อน
เอ้า ใบกู ใบเอาอันติกูออก
พี่ได้ยินเสียงวินวอล์กนะอืม
Bubbles.
สวยสวยสวยสวิปสวิปแตก
ก็ไม่นึกว่ามันจะโดดมาจริงๆนะเนี่ย
Killed.
ใจง่ายเกิน
Bubbles killed.
เฮ้ยโดนดินาม
Scout killed.
อืม
Elena. Scout killed.
สวย
Too easy.
You've destroyed an enemy tower.
กูฆ่าไปสิบสี่ตัว <laughs> อะไรวะเนี่ย
ติดสาบตายหมดเลย
กูทำไมกู
Destroyed an enemy structure.
นี่กูดูเลย support
กลางได้นะ
You've destroyed an enemy tower. You've destroyed an Enemy structure. You've destroyed an enemy structure.
ไม่มีบึ้มแล้วไม่มีบึ้มไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะมึงสังเกตอะไร
อะไร
เอาจริงด้วย
คุณเอาจักจักจัก
Scout
Piece of cake.
killed. Predator.
มับเขาให้
Behemoth killed.
มันอยู่ไหนนะ
Elonia.
อ่ะ
Voodoo Jester killed. Swiftblade.
แบะ
Killed.
เอ้า
อ่ะแล้วนี่โดนใบอ่ะ
บิงเข้ามาโดนไป
อ่ะตายแล้วโดนซูมแล้ว
Waste of time.
Killed.
Too easy.
เหี้ย สเกลโดนป้อมตีแตก เหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ออกเกมเลย <laughs> อะไรเฮียอะไรนะเกาตาย
ก็ตายโดนป้อมตี ยืนสูบจนป้อมตีตาย เกมก่อน ออกไปแล้ววินดี
จบละยุติสงคราม
You've destroyed an enemy tower.
หยุดความทรมานเขา
ออกกันหมดแล้วเฮีย
You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure.
ไม่ใช่มันออกแบบออกแล้วของหายไปเลยนี่หว่า
ของตกอยู่นะ
Almost there.
แล้วมันจะเต้นให้กูไหมกูจะเข้าไปเนี่ย
Heading back.
Killed. Vindicator.
ขโมยของขโมยของขโมยของ
You've destroyed
ขโมยของ
ขโมยของอ่ะเข้าไปขโมยของอ่ะเอ้ย
จิ๊ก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 ไปแล้ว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 หยิบหยิบหยิบ
เรียบร้อย
Voodoo Jester.
กูหยิบของก่อนเลย หาปลากูใครจะเอาอะไรบ้างเดี๋ยวทิ้งของไว้ว่าง จะเอาอะไรบ้าง แต่กูจะเอาของกูยังไงก่อน
Scout.
กูจะเอาของกูยังไง
Swiftblade.
มึงถาม
เออมึงวางของไว้นู่น ทาฟ้ามึงเนี่ย
You've destroyed an enemy tower.
ขายของแล้วกันเอาของเข้าตัวไปไป
ไปโอเคทุกคนเกมนี้ Behemoth skin ใหม่นะผมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี่ไปละ bye ครับ